ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นไมค์นิสสันฟรอนเทียร์นะครับ ส่งมาจากจังหวัดลำปาง เดี๋ยวมาทดสอบก่อนซ่อมนะครับว่ามีอาการอะไรบ้างนะครับ เปิดสวิตช์ขึ้นมาตัวเลขหน้าจอขึ้นเลข เก้านะครับขึ้นเลขเก้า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  ลักษณะแบบนี้คือต้องซ่อมบอร์ดแล้วก็ทำการโปรแกรมใหม่ถึงจะใช้ได้นะครับ ดูที่เข็มความร้อนนะครับ ขึ้นเลยตำแหน่งสูงสุด เข็มเชื้อเพลิงขึ้นเลยตำแหน่งสูงสุดแต่นี่คือตำแหน่งที่ขึ้นขึ้นของเก้าเก้าที่ไม่ใช่ตำแหน่งมาตรฐานนะครับ แสดงว่ามีการขยับเข็มหรือว่าดึงเข็มมาก่อนละนะครับทั้งเข็มความร้อนแล้วก็ เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมีการขยับหนีจากตำแหน่ง มาตรฐานของมันนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในจะเสียหายไหมเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เข็มวัดรอบนะครับยังมีแรงไฟฟ้าดึงให้ลงที่ศูนย์ เข็มความเร็วยังมีแรงไฟฟ้าดึงให้ลงที่ศูนย์ เดี๋ยวมาลองป้อนสัญญาณความเร็วกับสัญญาณวัดรอบเข้าไปดูนะครับ นะครับป้อนสัญญาณเข้าไปเข็มความเร็วไม่ขึ้นนะครับ เข็มวัดรอบกระดิก อ่ะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวซ่อมเสร็จเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง นะครับเข็มค้างด้วยนะครับมีการเลื่อนลงมาแล้วสะดุด นะครับมีตำแหน่งที่ค้างด้วย เดี๋ยวมาดูว่าจะแก้ไขได้ไหมนะครับ ครับไมค์นิสสันฟรอนเทียร์นะครับที่มาจากจังหวัดลำปางนะครับตอนนี้ก็ จัดการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่มาด้วยการขึ้นเลขเก้าเก้าเข็ม วัดรอบกระดิกเข็มความเร็วไม่ทำงานแล้วก็ เข็มความร้อนขึ้นเลยสูงสุดเข็มเชื้อเพลิงขึ้นเลยสูงสุดนะครับ แต่เข็มมีการขยับหนีจากตำแหน่งมาตรฐาน ค่าปกติของทุกเข็มเลยนะครับ ไมค์ตัวนี้มีการซ่อมมาก่อนหน้าแล้วก็มีการดึงเข็ม ความร้อนนะครับปรับตำแหน่งให้มันหนีจากตำแหน่งปกติของมัน จนเข็มความร้อนเสียหายนะครับจะต้องเปลี่ยนตัวเข็มความร้อนใหม่นะครับทั้งมอเตอร์เลยนะครับ เพราะว่าแก้ไขให้ไม่ได้เนื่องจากว่า เคยถูกดึงจนเสียหายมาก่อนนะครับ ก็จำเป็นต้องเปลี่ยนถึงจะทำงานได้นะครับ ตอนนี้ก็จัดการซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกัน นะครับตัวเลขหน้าจอโปรแกรมให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ไฟส่องจอก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ไฟหรี่ก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี นะครับ ก็ตอนนี้ไฟสัญญาณต่างๆขึ้นครบนะครับกำลังทดสอบเข็มความร้อนแล้วก็ เข็มน้ำมันเชื้อเพลิงในตำแหน่งต่ำสุด ซึ่งก็สามารถทำงานได้ตรงถูกต้องแล้วนะครับ ต่อไปจะทดสอบในตำแหน่งประมาณปานกลางนะครับ เข็มความร้อนก็จะก่อนถึงครึ่งนิดนึงนะครับ เข็มเชื้อเพลิงก็จะเลยครึ่งไปนิดนึงหรือบางตัวก็จะครึ่งพอดีนะครับแล้วแต่มอเตอร์นะครับ แต่เข็มเชื้อเพลิงจะเคลื่อนที่ช้ากว่าเข็มอื่น ก็คือการปกตินะครับ ก็ สามารถทำงานได้ตรงนะครับ ต่อไปทดสอบในตำแหน่งสูงสุด นะครับ เข็มความร้อนสามารถขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดได้ถูกต้องนะครับ ก่อนหน้าคือมันมีการขยับได้แต่สะดุดนะครับ สะดุดไม่ตรงตำแหน่ง ก็เลยจำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เข็มความร้อนเข็มเชื้อเพลิงสามารถทำงานได้ปกตินะครับ ตรงตามค่ามาตรฐานตั้งให้ใหม่เรียบร้อยนะครับสำหรับสองเข็มนี้ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบเข็มความเร็วแล้วก็เข็มวัดรอบนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการทดสอบเข็มความเร็วแล้วก็ เข็มวัดรอบนะครับ เดี๋ยวจะเปิดความร้อนกับเชื้อเพลิงไว้ประมาณปานกลางด้วย แล้วก็จะป้อนสัญญาณ ความเร็วกับวัดรอบเข้าไปนะครับ เข็มทั้งสองยังสามารถขึ้นได้ปกตินะครับ ก่อนหน้าคือความเร็วไม่ขึ้นวัดรอบกระดิก ตอนนี้ไปดูที่ความเร็วก่อนนะครับ ก็สามารถขึ้นสู่ความเร็วสูงสุดตรงตามสเปคที่ถูกต้อง นะครับ ลงสู่ความเร็วต่ำสุดต่ำสุดได้นะครับ แต่เข็มตัวนี้มีการขยับหนีจากตำแหน่งปกติเหมือนกันนะครับ ตั้งให้ใหม่แล้ว ก็จะมีความฝืดนิดๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรยังสามารถทำงานได้ตรงนะครับ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ดึง แต่มีการขยับหนี ดึงแต่ยังไม่หลุดออกมานะครับ ก็สามารถทำงานได้ตรงแล้วนะครับสำหรับเข็มความเร็ว ต่อไปดูที่เข็มวัดรอบนะครับ เข็มวัดรอบก็สามารถ เคลื่อนที่ขึ้นสู่รอบสูงสุดได้ปกตินะครับ ตรงตามสเปค ตัวนี้เป็นสเปคของเครื่องยนต์ ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็สามารถทำงานได้ถูกต้อง ทุกตำแหน่งแล้วนะครับสำหรับเข็ม ความเร็วแล้วก็เข็มวัดรอบ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบโดยใช้โหมดทดสอบเข็มนะครับ ครับต่อไปเป็นการทดสอบโดยใช้โหมดทดสอบเข็ม ในตัวเรือนไมล์ก็จะมีโหมดทดสอบเข็ม นะครับเข้าโหมดทดสอบเข็มได้ปกตินะครับ เมื่ออยู่ในโหมดทดสอบเข็ม ตัวเลขหน้าจอทุกตัวจะขึ้นเป็นเลขแปดแล้วก็ทิป A ทิป B โอ ดี โอ ขึ้นมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในโหมดทดสอบเข็มแล้วกดปุ่มค้างไว้ เข็มความร้อนก็จะ ก่อนถึงครึ่ง เข็มเชื้อเพลิงก็จะเลยครึ่งไปหน่อยนะครับ เข็มความเร็วประมาณสี่สิบ วัดรอบประมาณพันรอบนะครับ แล้วก็ ขณะกดปล่อยทีทีหรือว่ากดย้ำในเข็มกระดิกได้นะครับ ก็ถือว่า ฟังก์ชันนี้ทำงานได้ครบถูกต้องแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปจะออกจากโหมดทดสอบแล้วก็ ทำการใส่แรงกระแทกลองดูนะครับ ว่าเข็มจะทำงานได้ไหม เข็มทำงานทำงานได้ปกตินะครับ นะครับยังทำงานได้ปกติไม่ดับนะครับก็ ก็ซ่อมให้ใหม่ทุกจุดแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เขาทำมา ไม่เรียบร้อยนะครับรวมถึงตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆข้างหลังจอฉากจอเนี่ยมันจะ มีรอยด่างนิดนึงเนื่องจากว่าการล้างของ การซ่อมครั้งก่อนหน้านั้นนะครับ ทำให้เกิดการเปื้อนด้านหลัง นะครับก็เลยเช็ดแล้วไม่ออกนะครับก็ ยังพอใช้งานได้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะครับตัวนี้ ก็โอเคนะครับสามารถใช้งานได้ครบทุกอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว ก็พร้อมที่จะส่งกลับก็ ขอขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ อันนี้ก็จะส่งกลับจังหวัดลำปางครับ